ผู้ชายไม่ได้ซับซ้อน แค่ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกที่มันล้นหัวใจยังไง ผู้ชายหลายคนไม่ได้หนี ไม่ได้ไม่รัก แต่เขากลัวพูดแล้วผิด กลัวทำให้คุณเสียใจ และบางครั้งความรักมันมากเกินไป จนเขาต้องถอยกลับไปตั้งหลักในมุมเงียบๆของเขาเอง ในขณะที่ผู้หญิงละเอียด ลึก และรับพลังไวมาก พอผู้ชายถอย คิดไปไกลว่าเขาไม่รัก เขาไม่อยากไปต่อ กำลังจะหายไป แต่ความจริงคือ นี่คือพลังงาน หยินและหยาง ที่กำลังทำงานร่วมกัน บางวัน ผู้หญิงเป็นหยินมากไป อ่อนไหว คิดเยอะ ไหลไปตามอารมณ์ บางวันผู้ชายเป็นหยางน้อยลง เหนื่อย อ่อนล้า อยากอยู่คนเดียว ขอตั้งหลักก่อน ทั้งคู่เลยเข้าใจผิดกันง่าย ทั้งที่ความจริงคือต่างฝ่ายต่างรัก แค่รักคนละแบบ สุดท้ายมนุษย์ทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งนั้น แต่ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือทุกคนปรารถนาความรักเพื่อขับเคลื่อนชีวิตของตัวเอง เพราะความรักทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้เราอยากรักษา อยากพยายาม และอยากอยู่ข้างกันให้ดีที่สุด ฉัน Jinchu พูดให้แล้วนะ